สวัสดีทุกคนใน Horror Ghost Game นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox ครับ ในด่าน Poppy Playtime นะครับทุกคน เข้ามาเนี่ยมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับทุกคน เราเล่นกันในบทที่ 1 ก่อนนะครับ หรือว่าที่เขาเขียนเนี่ยคือหมวดที่ 1 นะครับ เอิร์ธขอ skip intro นะครับทุกคน เพื่อไม่ให้มันนานนะ ถ้ามันมีกระตุกหรือว่าอืดๆบ้างนี่ก็ขออภัยนะครับทุกคน เพราะว่าเน็ตเอิร์ธมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะตอนเนี้ย โอ้โหดูหน้าตาดียังหล่อน เฮ้ย แล้วเนี่ยมันติดอะไรวะเนี่ย เหมือนว่าจะขึ้นให้เก็บได้นะครับ เอ้ย นี่มัน achievement นี่ว่า ใน Poppy Playtime Chapter 2 นี่ครับทุกคน มันจะมีอยู่นะ ดูเหมือนว่าเมื่อกี้มันเพิ่งโหลดนะครับทุกคน เหมือนเมื่อกี้เอิร์ธจะเก็บวิดีโอเทปมาแล้วนะครับทุกคน มาใส่ดูกันเลย ใส่ปุ๊บสว่างปั๊บเลยครับทุกคน สงสัยสวิกนี่มันจะเป็นเทปสินะ ตอนนี้ข่าวเขาจะอ่านอะไรก็อ่านไปครับทุกคน แต่ที่เรารู้คือเอิร์ธโมโหกับประตูนี้มากเลย แทนที่จะเปิดไปทางเดียวกันนะครับ เมื่อกี้เน็ตเอิร์ธมีกระตุกนะครับทุกคน ไหนดูหน่อยซิเป็นเขียวชมพูเหลืองแดงครับทุกคน ห้องนี้เปิดได้หรือเปล่า เอ้ย เหมือนห้องนี้จะเปิดได้นะครับทุกคน เป็นห้องน้ำนี่นา อ๋อ แต่เสียดายนะครับทุกคนมันมืดไปหน่อยนะ ไฟฉายก็ต้องซื้ออะไม่อยากซื้อ ถ้างั้นเรามาเปิดห้องนี้กันดีกว่าครับทุกคน เขียวชมพูเหลืองแดงนะ เขียวชมพูเหลืองแดง กด enter มานะครับทุกคนเมื่อกี้ แล้วเอาวิดีโอเทปมาใส่นะครับทุกคน แล้วเอาไปใส่ในทีวีนะ ห้องนี้ห้องอะไร เปิดไม่ได้นะครับทุกคน เอ้า เกมเอิร์ธมันเหมือนมันจะกระตุกนะครับทุกคน เพราะว่าเน็ตมันค่อนข้างกระตุกเลยนะช่วงเนี้ย สาเหตุที่เอิร์ธไม่ได้ stream ก็เพราะเหตุผลเนี้ยแหละครับทุกคน ใส่ปุ๊บม่วงปั๊บเลย สงสัยมันเป็นไฟหลากสีแล้วเนาะ ตอนนี้โฆษณาจบลงแล้วนะครับทุกคน ถ้างั้นเราก็ได้มือแล้วสินะ เปิดแล้วครับทุกคน หยิบมือมาเลยครับ ได้มือนะครับ เดี๋ยวนะทำไมมือมันเหลือแค่นี้ล่ะ เหลือแค่นิ้วเองเหรอ เหมือนมันจะบั๊กนะครับทุกคน แล้วมันก็เพิ่งโหลดมาด้วยนะ อุ้ยต้องกระโดดนี่ว่า แปะเลยครับทุกคน แปะได้อย่างพิสดารอะ โอเคครับทุกคน เอ้ย นั่นมันฮักกี้วักกี้นี่ว่า Welcome to Playtime ฮักกี้วักกี้ เหมือนตัว Y จะหายไปนะครับทุกคน ก็หล่อนอยู่นะโมเดลเนี่ย เปิดเพลงได้ เรามาฟังกันดีกว่า
His name is Huggy, Huggy Wuggy. When he Hugs you, he'll never stop. Your friend Huggy, Huggy Wuggy, will squeeze you until you pop.
เพลงก็แปลกอยู่นะ แต่ก็เพราะดิ โอ้โห ดับทันที มองไม่เห็นครับ มองไม่เห็น เหมือนว่าตอนนี้เอิร์ธจะเก็บกุญแจมาแล้วนะครับ ทุกคนเปิดห้องนี้ได้เลยนะ ขอปฏิเสธแล้วกันนะ เพื่อนมันไปชวนเล่นแมปที่มันเล่นอยู่นะครับทุกคน โอ้โห ประตูนี่คือโหลดหนักมาก ห้องนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับทุกคน เอิร์ธมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ทำไมมันไม่ไปตามมือล่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน เกมนี้ถือว่ามันก็บั๊กเยอะอยู่นะ มาแปะตรงนี้ครับ ฮักกี้วักกี้หายไปแล้วจ้ะ มาเลยครับทุกคน เรารีบออกไปก่อนนะ แล้วก็เอาสแกนมือครับทุกคน ทำไมต้องสแกน โอ้โห สแกนก็คนละด้านเราไหม ไม่ค่อยเนียนเลยอะ ฮักกี้วักกี้ แปะมือ โอ้ยแปะไม่ได้ แล้วแทนที่จะเก็บมือเข้าไปทีเดียวเลย เสียงอะไร อุ้ยมือบั๊ก ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้ครับทุกคน โอ้โห แล้วควันอยู่ตรงนี้แทนที่จะเอาไว้อยู่ข้างหน้า เล่นซะเสียงดังเข้ามานี่เลย โหลดแมปได้แล้วครับทุกคน เมื่อกี้ก็รอโหลดอยู่สักแป๊บนึงเลยนะ โอ้โห ข้างนอกนี่คือมืด แล้วก็ดูหล่อนมากเลยครับทุกคน ขึ้นไปดูข้างบนครับ แปลกๆดีนะ โอ้โห มุดหัวเข้าไปอย่างไว ถ้าคือเรากดแล้วเขาจะเอามาวางให้อัตโนมัติเลยนะครับ ดีดีดี เกมนี้ อยู่นี่สีเขียว เอาขึ้นไปวางแล้วนะครับ สีเหลือง เหลือสีอะไรอีก สีแดง กดสีแดงครับ ไม่เหลือแล้วนะ โอเค เอามือสีแดงอยู่นี่ แปะเลยครับทุกคน โห แปะแล้วแปะได้พิสดารมากเลยนะ มาแก้พัซเซิลกันต่อครับทุกคน ในท่อนะ โห มืดแล้วยิ่งอึดอัดเลย เราแปะไว้แล้วใช่ไหม แล้วมันก็จะสว่างครับ แล้วก็กดเลย อยู่ไหนวะ โอเคครับ ถ้ากับว่าตอนนี้คือชนะแล้วนะครับ ทางออกหาไม่เจอ ทางนี้สินะ ข้างหลังเราครับทุกคน เดินไปเลยนะครับ สามารถเดินไปได้เลย เดินไวกว่าตัวเกมต้นฉบับอีก เสียงดังมาแต่ไกลเลยครับทุกคน แล้วออกไวกว่าด้วยนะ ยังเปิดไว้ได้ครับทุกคนตรงนี้ เราต้องไปสับสวิตช์ข้างบนก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ต้องแก้ puzzle เล็กๆน้อยๆข้างบนนะครับ ถ้างั้นเราขึ้นไปสำรวจข้างบนเลยครับ ยิ่งขึ้นมาข้างบนนี่ยิ่งหลอนเลยนะ ขนาดปรับภาพเป็นสว่างที่สุดแล้วนะครับทุกคน ยังมืดเลยอะ ตัวเกมจริงนี่ยังไม่มืดเท่านี้เลยนะครับทุกคน อุ้ย กล้องนี่คือมัวไปเลยครับทุกคนมันเบลอไปเลยหายเบลอละ โอเคเราต้องสำรวจแบบระมัดระวังนะครับทุกคน ไม่งั้นมันจะเป็นแบบเมื่อกี้อีกนะ วิดีโอเทปอยู่ไหนเอ่ย เรามาแปะตรงนี้ก่อนดีกว่าครับทุกคนอุ้ยเรากดแปะแค่ที่เดียวแปะพร้อมกันทีหลายที่เลยอะไรวะเนี่ยระบบปฏิบัติการเกมนี้แปลกโคตรๆ ไม่พอแถมยังโดนด้วยขนาดมือไม่แปะนะ โหอันนี้ไฟก็ติดละ แปะพร้อมกันสองมือ ตอนนี้เราก็สามารถกดปุ่มสวิตช์นี้ได้แล้วนะครับทุกคนแล้วเราก็มาเปิดไอ้ตรงนี้เลยนะ สับคัตเอาท์ทุกตัวเลยนะครับทุกคนแล้ววัสดุอุปกรณ์ก็จะเข้าไปข้างในทั้งหมดเลยนะ แล้วมันเดินอืดด้วยนะครับทุกคน เอาตุ๊กตา ใส่เข้าไปแล้วนะครับทุกคน สิ่งที่ไม่อยากเจอที่สุดคือฮักกี้วักกี้ นี่แหละครับสาเหตุที่เอิร์ธเปิดเอฟเฟกต์ตลกตลกโอ้โหตัวใหญ่หน้าตาก็เบี้ยวยังหลอน อะไรอะไรทุกคนดูสิพี่เอิร์ธบูลลี่ผมอ่ะบูลลี่อย่างเงี้ยต้องโดนลงโทษนะรู้หรือเปล่าครั้งแรกตอนที่เอิร์ธเข้ามาเล่นอ่ะเห็นทางผมเนี่ยเอิร์ธก็กลัวนะครับทุกคนว่าทางต้นฉบับยังไม่น่ากลัวเท่านี้มาก่อนเลยไม่ชอบทางลึกๆแบบนี้นะครับอุ้ยฮักกี้วักกี้ ไม่ต้องมาอุ้ยครับพี่เอิร์ธมาเซ็ตหยอกกันดีกว่าผมตั้งแล้วเอ้ยอะไรตั้ง นั่นสิอะไรตั้งตอนที่เอิร์ธเล่นอยู่เนี่ยเอิร์ธโคตรขนลุกเลยนะครับทุกคนทางมันก็ไม่เหมือนกันด้วยอ่ะแต่ดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นทางตรงนะครับทุกคนมันสามารถ เดินไปตามเส้นทางได้เลยนะมันเป็นทางแบบเดียวๆเลย อีกนิดเดียวครับทุกคนเราก็จะออกไปได้แล้ว พี่เอิร์ธแต่ถ้าเน็ตช้านี่ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ อุ้ยอะไรวะเนี่ยทุกคนอุ้ยมันไปทางไหนวะ อุ้ยเส้นทาง โหมันมืดมากเลยทุกคนเราต้องเดินตามไอ้เส้นสีแดงๆนี่ไปออกมาแล้วครับทุกคน กดดิครับเอ้าเฮ้ยทำไมไม่ได้อะทำไมไม่ได้จ้าเอพี่เอิร์ธไม่ได้เซ็ตยอกันเลยจะจากกันแล้วเหรอไม่โอเคเว้ย โอเคครับทุกคนข้างหน้าเราก็ชนะแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่เราไปหาป๊อปปี้นะครับทุกคน ฉากตรงไหนที่มันดูสยองขวัญเกินไปก็จะปิดออกทั้งหมดเลยนะครับฉากวิดีโอเทปก็ด้วยนะครับทุกคน ขอปิดนะ เสียงนั้นมันกรี๊ดนะครับทุกคนมันค่อนข้างหลอนเลยนะ อะไรอะ run no go back turn around ใช่ไหม turn around turn around นะครับทุกคน run no stop go back เปิดประตูดิวะ เปิดยากอยู่นะครับทุกคนเน็ตกระตุกค้างค่าเช่า8 เดือน หยอกๆนะครับทุกคน เฮ้ย ปิดดิวะ ปิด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 โอ้ยอย่างหลอนใหญ่ฮักกี้ตามเข้ามาแต่ข้างหน้าก็เจอแม่แมงมุมด้วยว่ะหลอนเข้าไปใหญ่เลยโอ้โหเกมยังกระตุกครับทุกคนเพราะว่าเน็ตด้วยนะ เรามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับทุกคน เราต้องไปเปิดประตูแล้วประตูให้วอกให้ป๊อปปี้ ถ้าเปิดให้ฮักกี้ขึ้นมาเนี่ยเราโดนแหลกแน่นอนครับ ป๊อปปี้ ขอเปิดประตูหน่อยนะ เมื่อกี้เน็ตมีกระตุกนะครับเปิดให้รอดเลยครับ เอา เปิด ให้แล้วครับทุกคน
You opened my case.
สถานที่ผนึกของฉันได้ถูกเปิดออก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งการแจ้งเตือนให้เอิร์ธด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรเม้นต์มาได้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้เอิร์ธต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน